นี่คือสปอตตัวอย่างจาก เดอะทิด ดอท คอม ท่านจะได้สปอตตัวจริงหลังจากท่านชำระค่าบริการที่เหลือแล้วขอบคุณครับ
ขอบคุณที่ยังฮัก กัน ขอบคุณที่ยังบ่ลืมในสัญญา ขอบคุณที่ยังรักษา หัวใจ ของอา
มาแล้วครับมาแล้วหน่วยรถบริการเคลื่อนที่จำหน่ายขายเนื้อหมูมาแล้วครับเนื้อหมูสดๆมาบริการถึงหน้าบ้านท่านแล้วครับไม่ว่าจะเป็นซี่โครงหมูหมูเนื้อแดงหมูสามชั้นหมูสับและชิ้นส่วนอื่นๆของหมูอีกมากมายสดๆใหม่ๆมาบริการถึงหน้าบ้านท่านแล้วครับสะอาดปลอดภัยขายกันในราคาถูกๆด้านหน้าด้านในด้านซ้ายด้านขวายกมือดักกวักมือเรียกหน่วยรถบริการเคลื่อนที่ของเราได้เลยนะครับเชิญครับเชิญครับหน่วยรถบริการเคลื่อนที่จำหน่ายขายเนื้อหมูมาแล้วครับมาบริการถึงหน้าบ้านท่านแล้วเรามีชิ้นส่วนหมูมากมายมาให้ท่านได้เลือกซื้อเลือกหาขายกันในราคาถูกๆสะอาดปลอดภัยเนื้อหมูสดๆมาแล้วครับยกมือดักกวักมือเรียกกันได้เลยนะครับ
นี่คือสปอตตัวอย่างจากเดอะทิดดอทคอม นี่คือสปอตตัวอย่างจากเดอะทิดดอทคอม
งานแต่งคนจน ก็มีแต่หอยยิ้มปนน้ำตา